อยู่คนเดียว แต่โคตรมีความสุข จนคนอื่นต้องอิจฉา ความสุขที่คนไม่เข้าใจ คุณรู้ไหม ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อต้องการความสุข แต่ความสุขที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้มาจากเสียงหัวเราะในกลุ่มเพื่อน ไม่ใช่จากคนรัก ไม่ใช่จากการถูกยอมรับ แต่มาจากความสามารถในการอยู่กับตัวเอง และมีความสุขจนคนอื่นอิจฉา วันนี้ ผมจะพาคุณไปค้นพบพลังของความลำพัง ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้สงบลึก น่าเกรงขาม และน่าทึ่งในสายตาคนรอบข้าง คุณเคยสังเกตไหมว่า ในสังคมทุกวันนี้คนที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดีมักจะไม่ได้วัดกันที่ว่ามีคนล้อมรอบมากแค่ไหน แต่กลับเป็นคน